สวัสดีค่ะ ธัญรัตน์มีสินเชื่อส่วนบุคคล Personal Loan ของ Thai Ace Capital มาฝากกันเช่นเคยค่ะ วงเงินกู้สูงสุด 5 เท่าของเงินเดือน ไม่ใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน อายุเยอะก็สามารถกู้ได้ ไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ THANYARAT CHANNEL จุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคล ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน อนุมัติง่ายทราบผลเบื้องต้นภายใน 2 วัน อายุเกิน 60 ก็สามารถทำเรื่องกู้กับบริษัทได้ค่ะ 6 ขั้นตอนการขอสินเชื่อส่วนบุคคล 1. เตรียมเอกสารตามที่แสดงในรายละเอียด 2. เอกสารที่ใช้การขอสินเชื่อ 3. ทำเรื่องกู้ขอสินเชื่อที่บริษัท 4. ทราบผลอนุมัติสินเชื่อ 5. บริษัทนัดไปทำสัญญาที่ที่พักของลูกค้า 6. บริษัทโอนเงินให้ลูกค้า หรือลูกค้าสามารถรับเองที่บริษัทได้ค่ะ สำหรับคุณสมบัติมีดังนี้ค่ะ 1. เป็นบุคคลธรรมดามีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. เป็นผู้มีรายได้ประจำ หรือเป็นผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว มีอายุงานหรืออายุกิจการตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป 3. สำหรับลูกค้าใหม่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท จะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลและอยู่ระหว่างการยื่นขอสินเชื่อ ในระยะเวลา 2 เดือน แต่ไม่เกิน 3 แห่ง จะได้รับวงเงิน 1.5 เท่าของรายได้ 4. สำหรับผู้มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป จะได้รับวงเงิน 5 เท่าของรายได้ 5. หากผู้ขอสินเชื่อขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่ง สามารถใช้ของผู้กู้ร่วมแทนของข้อนั้นๆได้ สำหรับเอกสารประกอบยื่นการสมัครมีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรข้าราชการ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน 4. กรณีประกอบธุรกิจส่วนตัว เอกสารแสดงแหล่งที่มาของรายได้ 5. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรก และสำเนาการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน 6. เล่มทะเบียนรถกรณีที่มีทะเบียนรถเป็นหลักค้ำประกันค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อส่วนบุคคลทางเว็บไซต์ได้ค่ะ หลังจากนั้นรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่กำลังหาสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อสนับสนุนการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ